อันนี้แม็กที่ 4 แล้วนะ แม็กที่ 4 ก็แบตเตอรี่ก็เริ่มอุ่นๆขึ้นมานะครับ นี่ก็เป็น auto นะ full auto ปรับพันท้ายได้ ให้มันยันไหลนะ ว้าว โอเค สวัสดีครับ TaLk BB Gun EP นี้ก็อยู่กับปืนเจลบัสเตอร์นะครับ กล่องมันก็จะเป็นลังกระดาษธรรมดานะ ถ้าเป็นปืนเจลนะครับ ไม่ได้สวยอะไรมากนะ เปิดกล่องออกมาก็จะเจอกับคู่มือนะครับ ในคู่มือก็จะมีบอกว่ามีอุปกรณ์อะไรแถมมาบ้างนะ แล้วก็วิธีการเล่นคร่าวๆนะครับ ก็ลองอ่านๆดูนะครับ MP5 นะครับ ว้าว ตัว body มันจะเป็นไนล่อนนะครับ ไม่ใช่โลหะนะ เป็นไนล่อนทั้งกระบอกเลยนะครับ ไนล่อนพลาสติกนะ เกรดดีนะครับ บางส่วนมันจะแข็งมากนะ เหมือนโลหะเลยอะเนี่ย แข็ง แข็งมากนะครับ แล้วก็รายละเอียดตัวปืนอะค่อนข้างดีนะ อันนี้ปรับโหมดได้นะครับ auto semi safe ได้ ศูนย์หลังนะครับ ศูนย์หลังหมุนเล่นได้นะ แบบนี้หมุนเล่นได้ มันจะมีรูใหญ่รูเล็กนะครับเนี่ยให้เราหมุนเวลาเล็งนะครับ แต่คนก็ไม่ค่อยเล็งกันหรอกนะปืนเจลเพราะว่ามันไม่ค่อยแม่นนะครับ ศูนย์หน้าก็ MP5 เลยนะครับ เป็นรุ่นแบบคลาสสิกรุ่นแรกๆนะ MP5 รุ่นนี้นะครับ สวยดีนะ ออกรถแสงก็ทำมาสวยนะครับ MP5 มันจะปลดแม็กได้2ที่นะ ปรับปลดตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่ากดปุ่มเอาก็ได้ อันนี้ก็ทำได้ทั้ง2แบบนะ ปรับโหมดได้2ข้างนะครับ มี blowback ด้วยนะ นี่ blowback ได้ คันหลังดึงเล่นได้นะครับ โอเค งานถือว่าสวยนะครับ ค่อนข้างสวยแล้วก็ดีมากนะ พันท้ายปรับยืดได้นะครับ แกนเป็นโลหะด้วย ส่วนไหนที่มันต้องใช้ความแข็งแรงในการยึดเกาะเขาจะทำเป็นโลหะให้เรานะ เนี่ยโลหะ แล้วก็พันท้ายตรงนี้แบบแข็งมากอะเป็นพลาสติกแต่ว่าแข็งมากอะ ไม่ขี้เหร่นะครับ เล่นได้ โอเค ราคามันอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับ ถ้าเป็นปืนเจลเนาะ ถ้าเป็นบีบีกันมันจะประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ เอาไว้วางโชว์ได้นะครับ แมกกาซีนมันก็จะมีแง่งๆนะ เนี่ย เอาไว้แบบ ปั่นกระสุนนะครับ มันจะมีมอเตอร์อยู่ด้านในเนาะ คนที่ดูบ่อยๆก็น่าจะเคยเห็นแล้วว่ามันเล่นยังไงนะ ในกล่องก็มีแว่นตาแถมมาให้ มีกระสุนแถมให้1ถุงนะ อันนี้เราซื้อเพิ่มมาอีก1ถุงนะครับ กระสุนมันถูกมากนะ ถุงละ40 บาทนะ ประมาณ 4,000 นัดเนาะ ก็ยิงกันเพลินๆไปเลยนะ มีสายชาร์จแบตให้ ไม่มีอะแดปเตอร์ แล้วก็มีแบตเตอรี่ที่แถมมามันก็เล่นได้นานนะ ยิงได้เป็น10 แมกกาซีนนะ ไอ้แบตเตอรี่ที่เขาแถมมาเนี่ย แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ซื้อเป็นแบต LiPo มาใส่ก็ได้นะ มันจะมีขายอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปยิงกันเลยนะครับ ว่ามัน ประมาณไหนเนาะ feeling เนาะในการเล่นนะครับ สวยดี พอปั่นกระสุนแล้วก็ลองยิงดูครับ ปรับโหมดเป็นออโต้นะครับ มันมี blowback ด้วยนะ กระสุนหมดแล้ว <laughs> พอเราใส่กระสุนเข้าไปใหม่นะครับ เราก็ต้องดึงตัวนี้นะ เพื่อโหลดกระสุนนะครับ ดึงนิดเดียวเราก็ยิง อันนี้เป็นโหมดออโต้นะครับ safe ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะครับ safe ใช้ได้ ทีละนัด ปืนมันไม่ได้แม่นมากนะ มันเอาไว้ยิงแบบสนุกสนุกขำๆนะครับ เดี๋ยวลองวัดความแรงดูนะว่าเท่าไหร่นะครับ161 182 150 190 180ก็อยู่ราวๆ150ถึง200ครับไม่เกินนี้เนาะก็แรงพอๆกับปืนอัดลมทั่วไปนะปืนอัดลมชักยิงนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แรงมากแล้วลูกกระสุนก็เป็นเจลนะเวลาเรา ยิงไปมันก็แตกนะไม่ได้กระเด็นกลับมาหาเรานะครับ ก็โอเคนะเวลายิงมันก็สนุกดีนะ ไม่ต้องระวังมากเหมือนพวกบีบีกันอะไรพวกนี้นะเพราะว่า บีบีกันอ่ะเวลายิงไปกระสุนมันจะแตก แล้วกระเด็นกลับมาหาเรานะครับ แต่ปืนเจลอ่ะเวลากระสุนมันแตกมันก็ กระจายหายไปเลยนะ อันนี้แม็กที่4แล้วนะ แม็กที่4ก็แบตเตอรี่ก็เริ่มอุ่นๆขึ้นมานะครับ อันนี้ก็เป็น auto นะ full auto ปรับพันท้ายได้ ให้มันยันไหลนะ ว้า โอเค ไม่ได้มีการติดขัดอะไรนะครับระบบปืนก็ทำงาน เสถียรดีนะ ก็ไซม่าก็รู้อยู่แล้วนะเขาทำบีบีกันด้วยนะครับ มาทำเจลก็เชื่อถือได้นะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะเดี๋ยวจะมายิงอะไรให้ดูอีกก็ คอยรับชมแล้วนะครับเหมือนมันจะใส่ปลอก เทเซอร์ได้นะที่ยิงกระสุนเรืองแสงนะเดี๋ยวเราจะลองใส่แล้วก็ยิงให้ดูนะ คลิปต่อไปแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝนจะตกแล้วไปเก็บผ้าก่อนสวัสดีครับ